เพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่ลุงป้าน้าอาทุกท่านค่ะ วันนี้ทางช่องก็มีข่าวสารเกี่ยวกับการรับคืนเงินค่ามิเตอร์ไฟฟ้ามาเล่าสู่กันฟังนะคะ โดยหัวข้อข่าวมีดังนี้ค่ะ ประกาศแล้ว 3 ขั้นตอนลงทะเบียน 25 มีนาคม รับเงินคืนค่ามิเตอร์ไฟฟ้า 21.5 ล้าน สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ.แจ้งขั้นตอนการขอรับเงินประกันค่ามิเตอร์ไฟฟ้าโดยประชาชนผู้เป็นเจ้าของมิเตอร์ สามารถเริ่มลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินคืนตามมาตรการช่วยเหลือผลกระทบจากโควิด-19 ได้ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมเป็นต้นไป โดยผู้ยื่นเรื่องสามารถเดินทางไปลงทะเบียนที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงสำหรับผู้ที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถเดินทางไปลงทะเบียนที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งหากข้อมูลการลงทะเบียนถูกต้องและตรงกันกับข้อมูลที่การไฟฟ้ามีอยู่จะได้รับเงินคืนตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป จนกว่าจะจ่ายครบจำนวนทั้งหมด 21.5 ล้านราย วงเงิน 30,000 ล้านบาท นอกจากนี้การไฟฟ้ายังได้เตรียมวางระบบการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของการไฟฟ้าด้วย เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากขึ้น ก่อนหน้านี้นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เคยให้สัมภาษณ์ถึงหลักเกณฑ์การจ่ายคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าไว้ว่า ขึ้นอยู่กับแต่ละรายที่วางเงินประกันการใช้ไฟฟ้าไว้กับการไฟฟ้า มีตั้งแต่ 300 บาท 2,000 บาท 4,000 บาท และ 6,000 บาท โดยอัตราค่าธรรมเนียมเงินประกันมีขนาดมิเตอร์และวงเงินคืนดังนี้ มิเตอร์ขนาด 5 (15) เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 300 บาทสำหรับบ้านพักขนาดเล็กที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มาก 2 มิเตอร์ขนาด 15 (45) เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 2,000 บาท ขนาดมิเตอร์ที่ครัวเรือนส่วนใหญ่นิยมใช้ 3 มิเตอร์ขนาด 30 (100) เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 4,000 บาท เป็นบ้านพักขนาดใหญ่ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด 4 มิเตอร์ขนาด 15 (45) เฟส 3 เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 6,000 บาท ขนาดนี้ประชาชนไม่นิยมใช้ โดยขั้นตอนการลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของการใช้ไฟฟ้าหรือการไฟฟ้าในพื้นที่ พร้อมแบ่งการยื่นเรื่องเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 2. กรอกชื่อนามสกุล และ 3. กรอกเลขที่สัญญาการที่กำหนดอยู่ในบิลค่าไฟฟ้า หากตรงกันจะได้รับเงินคืนตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการลงทะเบียนขอคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบข้อมูลข่าวสารเพียงเท่านี้นะคะ หากทางช่องมีข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจจะนำมาอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านได้รับทราบใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ